อย่ามองมาได้ไหม อยู่ทรงยิ้มได้ไหม เก็บเอาไว้ไกลๆอย่างเดิม เพราะทุกทีที่เธอกะเธอมา ใกล้กัน ใจฉันก็ลอยที่เห็นเธอคอย ฉันอย่าง ขอได้ไหมเธออย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมเธออย่าออกไปนิดเลย เพื่อนฉันเธอจนอยากจะเก็บแล้วเธอ ก่อนจะเพ้อจนฉันอาจพูดบางคำออกไป ขอได้ไหมเธออย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เธอฉันเธอจนกว่าจะเก็บแล้วเธอ กว่าเธอรู้ความจริงว่าฉันนั้นคิดอย่างไร อย่าเช็ดมาได้ไหม อยู่ตรงนั้นได้ไหม อยากยังฉันเล่นเล่นอยู่เลย พอทุกที ที่เธอกะเธอมาใกล้กัน ใจฉันก็ลอยที่เห็นเธอคอยสบตากับฉันอย่างนั้น ขอได้ไหมเธออย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เธอฉันค้างจนก่อนจะเก็บแล้วเธอ ก่อนจะเพ้อจนฉันอาจพูดบางคำออกไป ขอได้ไหมเธออย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เธอฉันค้างจนก่อนจะเก็บแล้วเธอ ก่อนจะเพ้อจนฉันอาจพูดบางคำออกไป ขอได้ไหมเธออย่ามาใกล้ ขอได้ไหมเธออย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เธอฉันค้างจนก่อนจะเก็บแล้วเธอ กว่าเธอรู้ความจริงว่าฉันนั้นคิดอย่างไร ขอได้ไหมเธออย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เธอฉันค้างจนก่อนจะเก็บแล้วเธอ ก่อนจะเพ้อจนฉันอาจพูดบางคำออกไป
เก่งมากเลยเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวขอคุยด้วยหน่อยนิดนึง
อ่าสัมภาษณ์
มี ใช่ไม่ไม่ออกนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรนะน้องมุกว่าพี่เมย์ได้ยินเสียงน้องมุกโอเคว่า <laughs> ค่ะก็เป็นเวทีแรกของเด็กๆด้วยนะคะ ค่ะ อยากไปแล้วตื่นเต้นไหม
ครับผม
ไม่รู้อ่ะ
อ่าเอ่อกลุ่มนี้
ร้องเสร็จแล้วนะครับ
เรียนกับครูอะไรคะ
ปลา
ปาอีกแล้วเนาะโอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ